สวัสดีค่ะ พ่อแม่พี่น้องป้องป่าย คลิปนี้คลิปนี้แม่ผู้ใหญ่ปูนาก็จะมารีวิว ไอ้ต้าวของพี่ อี พี สองสุพี่สุน้องฟังเด้อพี่น้องบัดดีหันเออ ไอ ใครที่ได้ดูไอ้ต้าว อี พี สองบ้างคะทุกคนค่ะ ใครที่ยังไม่ได้ดูให้มาฟังค่ะ ต้องฟังให้จบนะคะ ทุกคนค่ะว่าความเลิศเป็นแบบใดแม่ คือสนุกมากแม่บอกเลยว่า อันนี้ต้องขอชมเชยต้าวหยองเลยว่าเก่งมาก น้องเป็นคนจัดเตรียมงานเป็นคนแบบคิดสกงสคริปต์ขึ้นมาเอง ถามว่าอันนี้ก็ต้องขอชมเชยต้าวหยองค่ะ คือน้องเก่ง ถ้าถ้า ถ้าที่มาฟังพี่เขาบอกว่าน้องเป็นคนจัดตรงจัดเตรียมน้องเป็นคนคงเป็นคนคิดสกงสคริปต์อะสิค่ะเลิศแม่ ถือว่าแบบทำได้ผลงานออกมาได้ดีมาก ถามว่าดีกว่า อี พี หนึ่งไหมดีมาก ทุกคนค่ะ ครบรสได้อารมณ์แบบ มีทั้งอารมณ์เศร้า อารมณ์หัวเราะ เออ คือครบรสทุกคนค่ะคาตว่าตามบังหุ่งกับเพชรเปรี้ยวหวานพี่น้อง ถามว่าอารมณ์แบบเศร้าเนี่ยก็สินั่งให้นำเลยได้แม่ เออ เออคำว่าอารมณ์หัวลงหัวเราะคุกคงคุกคำไออารมณ์น่าลงน่ารักแม่มีมีครบทุกอารมณ์ค่ะ เออ แล้วบางทีก็นั่งอมยงอมยิ้มแม่มีโมทุกอารมณ์แต่ถามว่าสนุกไหมสนุกมาก เป็นไลฟ์สดที่ดูแล้วไม่เบื่อเลยทุกคนค่ะ เออ ดูแล้วไม่เบื่อสนุก เออ มีความหมายทุกคน ถามว่าโดยส่วนตัวแม่ผู้ใหญ่ปูนาชอบไม่ชอบมาก คือดูแล้วมันไม่มีจังหวะไหนที่เราเราน่าเบื่อ เครียดหรือว่าแบบอยากออกจากไลฟ์ไม่มีค่ะ แม่ คือดูแล้วมันดูเหมือนแบบ คือเขาเขาทำสคริปต์ออกมาได้ดี เออ แล้วก็แบบการเล่น การสื่อสารออกมาน่ะ แม่มันเลิศ เออ แล้วยิ่งเห็นไอ้หนุ่มวินโมไซค์เบอร์สิบเจ็ดมาดิแม่ แห่งน่ารักน่ารักคักน่ารักเนี่ยแม่ขาเออคอยกับฮอตอยากไปขึ้นวินโมไซค์ดูดุอะไรแบบนี้แม่ คาดว่ามีวินโมไซค์น่ารักแบบนี้ผู้ใดว่าคือข่อยแน่แม่เอาอันนี้คือทำคลิปมารีวิวให้ฟังค่ะทุกคนค่ะ เออไลฟ์สดอาจจะไลฟ์ไปแล้ว ทำคลิปย้ำไปอีกค่ะ แบบสั้นๆ แบบกระทัดรัดไปเลยค่ะ แม่เพื่อคนเพื่อนบ่ได้มาเมืองไลฟ์สงไลฟ์สดข่อยเนาะจะได้มาเมืองคลิปแม่ย้อนหลังแม่ เอาแบบกระทัดรัดไปเลยค่ะ เออ แล้วก็แล้วก็มุมมองที่เรามองดูน่ะ การแสดงของเขาการเล่นของเขาน่ะ คือเหมือนกับเขาสามารถเป็นผู้นำได้และเป็นตัวนำได้ สามารถทำให้ไลฟ์สดนะมีสีสันแม่ เข้าใจบ่เออเลิศเออ แล้วตัวสะดุงตัวแสดงมาแต่ละคนแม่ อย่างเจซี่กับอัน เอมอ่อนก็เลิศ แม่ มาสมทบเนี่ยโอ้ยหัวเราะตลอดเออคือ อันนี้แหละเขาเรียกว่า แม่ ตลกตลกระดับแม่ก็คือแม่ค่ะ แม่ เออบ่ต้องเฮ็ดอย่างไรเว้าเว้าต๊อกต๊อกแต๊กแต๊กก็เป็นตาหัว เออมืออาชีพก็คือมืออาชีพค่ะทุกคนค่ะ อันนี้เขาเรียกว่าประสบการณ์เป็นสิ่งที่สำคัญนะคะ เอออย่าบอกว่าประสบการณ์บ่สำคัญแม่แบบนี้เออเอ็มเอ็มเอ็มออนก็เลิศพลังสุพลังเสียงร้องพงร้องเพลงก็เลิศแม่อุ้ยครบรสครบรสแม่ นกพงศกรกัน ไอ ไอการแสดงเป็นอาจารย์ได้คือคือพี่น้องขาเออ เออ เลิศม่วน โดยรวมคือสนุกมาก ถามว่าใครที่ซื้อกลุ่มปิดเข้าไปคือคุ้มค่ะทุกคนขาเออ มีอีกก็ซื้ออีกแม่ แต่หันผู้ใดบ่ได้เมือง อี พี สองอ่ะ มันบ่มี อี พี สามอ่ะได้เพราะว่าคิวงานน้องเยอะค่ะ ทุกคนค่ะคาสิได้เมืองกับปีหน้าเลยเด้อเออหรือว่าจบฤดูกาลหน้าจะสิได้เมือง อี พี สามอีกแม่ แต่ถามว่าชอบชอบชอบถ้าทำแบบนี้บ่อยๆก็ถามว่าแม่แม่ เอฟ ซี ไม่มีใครเบื่อค่ะทุกคนค่ะมันสนุก มันสนุกแล้วมัน ฉันบอกว่าถูกนะสิบสิบสิบนะฉันบอกฮักฉันให้เต็มเลย ฉันว่าเป็นไลฟ์สดที่ดูแล้วไม่เบื่อ อันนี้พูดจริง ๆ อันนี้พูดจริง ๆ เลยนะคะทุกคนค่ะเป็นไลฟ์สดที่แบบแบบทันสมัย เป็นไลฟ์สดที่แบบ คือสามารถดึงให้เราอยู่ในไลฟ์สดนะจนจบได้บ่เฮ็ดให้เฮาวอกแวกที่สิออกไปใส่อะนะแม่ เข้าใจบ่เอาไผมีอารมณ์แบบนี้คือข่อยแน่ เออข่อยให้เกือบนั่งไห้นำละเด้ออันที่ว่าเขามาทวงเงินกู้อันกับแม่ฮะแล้วตาหยองแล้วเพียเกือบให้แล้วแม่เกือบให้แล้ว เกือบให้แล้วก็กระชากอารมณ์กลับขึ้นมา แทบบ่ทันพี่น้องขาก็มารีวิวสู่พี่สู่น้องฟังสำนี้แหละเอาเออ เลิศอีหลีค่ะแม่เลิศอีหลีบัดเทื่อหน้าค่ะแม่กับเจ้ามีหันอย่าพาเออ ไปบัดนี้หันเออ อันนี้สิรีวิวให้ความน่าลุงน่ารักการสนุกการแสดงแสงสีเสียงกับเจ้าครบรถแม่ฉากเฉิกเลิศเป๊ะทุกอย่างค่ะ แม่ผู้ใหญ่ฟันธงค่ะอ้าวอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพราะที่สำคัญเดี๋ยวจะมารีวิว ให้พี่ให้น้องฟังดูดูค่ะสำหรับไลฟ์นี้ สวัสดีค่ะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ